จำนวนจำกัด แฟนลูกยางไทย แห่ซื้อบัตรชมวอลเลย์บอลหญิง ซีวีลีก เชียงใหม่ แฟนลูกยางไทยแห่ซื้อบัตรชมวอลเลย์บอลหญิงซีวีลีก 2023 สนาม 2 จังหวัดเชียงใหม่ล้นหลามจนแถวยาวเหยียด วันที่ 8 สิงหาคม 2566 ความเคลื่อนไหว วอลเลย์บอลหญิงซีวีลีก 2023 สัปดาห์ที่ 2 ณ สนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ 700 ปีจังหวัดเชียงใหม่ประเทศไทยระหว่างวันที่ 11 ถึง 13 สิงหาคม โดยสนามแรกทีมชาติไทยคว้าแชมป์มาครองด้วยผลงานชนะรวด 3 นัด ล่าสุดเพจ Facebook เชียงใหม่ CM108 ข่าวเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ ได้รายงานความเคลื่อนไหวในการจำหน่ายบัตรเข้าชมว่าอัปเดต 9 นาฬิกาเครื่องหมายอัศเจรี 2 อัน คิวซื้อบัตรวอลเลย์บอลแจกคิวไปแล้ว 1440 คิวจากทั้งหมด 2,550 คิวยังเหลือพันกว่าคิวคนยังทยอยมาเรื่อย นอกจากนั้นแฟนลูกยางไทยยังเดินทางมาตั้งแต่เช้าเพื่อรอบัตรคิวโดยรายงานว่าณเวลา 6 นาฬิกา ที่ศูนย์ประชุมนานาชาติเชียงใหม่ประชาชนต่อแถวรับบัตรคิวเพื่อรอซื้อตั๋วแข่งขันวอลเลย์บอลมีเพียง 5,000 ใบ โปรแกรม ซีวีลีก 2023 สัปดาห์ที่ 2 ณ สนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ 700 ปีจังหวัดเชียงใหม่ประเทศไทยระหว่างวันที่ 11 ถึง 13 สิงหาคม วันที่ 11 สิงหาคม 2566 15 นาฬิกา เวียดนามพบอินโดนีเซีย 18 นาฬิกา ฟิลิปปินส์พบไทย วันที่ 12 สิงหาคม 2566 15 นาฬิกา เวียดนามพบฟิลิปปินส์ 18 นาฬิกา อินโดนีเซียพบไทย วันที่ 13 สิงหาคม 2566 15 นาฬิกา ฟิลิปปินส์พบอินโดนีเซีย 18 นาฬิกา ไทยพบเวียดนาม